สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เปิดฉากมากับ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย แม่บ้านเข้าครัว แต่เช้าแต่เสียวแท้มื้อนี้ มีหยังเด้เฮ็ดให้กินหยังเด้เนาะ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี โอ้เมียข่อยคือมาขาวจุนพูนว่าแม่นจิรอลอกคราบแท้พี่น้องเอ้ย อาเธอกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
ดูเสือลูกมัน
ฮะเสือลูกสาว
มันใส่มาตอนไหน
จากเมื่อติดมานำรถจะบอก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมารับประทานข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องเนาะมื้อนี้ เฒ่าแม่ก็แบกเสียมลง ห่วยลงห้องแต่เช้าพุ่นป้าดพี่น้องเอ้ย ลงไปปล่อยงัวลงไปอันแถมคันหน้ามื้อเช้านี่พอมินี่ก็ได้ เฒ่าแม่แบกเสียมยางลัดธงป้าดโธ่ไปหาหยังเด้วะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ได้ ถ้าเพิ่นไปได้แล้วนั่นนั่นแหละทำแม่ก็ได้ เพิ่นบ่อยากอยู่ซื่อๆดอก เอิ้งอันนี้ กับข้าวเช้าเฮาพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลา สุปเห็ดบดพี่น้องเอ้ย
เป็นบ่ยาสุกใหม่แล้ว
เออเพิ่นได้ว่านนี่นะเนาะ
อืม
สงสัยเพิ่นลงไปเอามองข่อยว่าเอานั่นนี่ในสวนน่ะ อันนี้เด้ ป่นเห็ดอีกบ่เนี่ย โอ้ยมาม่าเพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ย
จงไว้ให้
จงให้ข่อยบ่นะ ปาดเถอะอันนี้ลวกผักเป็นนัวพี่น้องเนาะ
กินซัมมี่
มาพี่น้องมาหมุดจอมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮาบ่มีหยัง มากมายพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเด้อจ้า
กินข้าวน้ำกันเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะ เช้าแซ่บๆน้ำกันมานี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อ
เดือดแจ่มเช้าเนาะ ครับเจ้า
แน่นอนจะกะจะกาเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เขาเจ้าหวานกะเจ้าแซวเลยพี่น้องทางนี้นะ ปกตินะเดือนละอะ
เดือนเจ็ดออกมาให้บ่
แม่นเดือน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันสุขสุขคน
เดือนมิถุนอะไรยังก็ มิถุนาอะไร
มิถุนา
มิถุนาบ่เดือน
มิถุนายนบ่แล้วตอนนี้ยังห่างกับพฤษภาได้ตอนนี้ได้
มันยังมาอีกเออ
พฤษภาตอนนี้
ไก่
ฮะไก่ยังไก่อยู่ บ่ทันได้กินง่ายดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ มีไหม เห็นบอพี่น้อง
อันนี้ก็มันพักอันนั้นเป็นงัว
บ่ค่อยลงวันเนี่ยนะ มันขยาอยู่ ไปชุบใส่ป่าได้เนาะ
เสียงพัดลมว่าเหมือนเครื่องบินสิลง
ไปไปไปปล่อยงัวปล่อยงัวแล้วเลยพอลืมเอาลืมเก็บ มาเลย
เห็นนะ
อืมวาง เอาคนมาเล่าถึงคนทางคนเลยลงไปเอา
กินแต่ปลาพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้ ปลาขึ้น <laughs> เป็นไงเนาะ
ยังอยู่ซ้ำ สองตัว
ปลาเนี่ยนะ อืม
ปลาเห็ดสมแต่พุ่นแหละ เรื่องบ่
งานลายเนาะ
แซ่บ
จะกินมันเยอะอ่าว่าน แกงปลายาง ครับป่ะ ขอมาแซ่บแล้ว
แซ่บ มันมันมัน
อืม มันแซ่บเพื่อนกับแกงปลาครึ่งแล้ว ปลาครึ่งราคาสูง
ปลายัง
ปลายาง ราคาบ่สูงปานใด
มันเห็ดกินแซ่บเลยเนาะ
อืม ให้แกงจ้ะวะ มึงตีได้แกง
อันนั้นได้
<laughs> มันจะไหนเนาะ
โอ้ย
มึงตีได้แกง
แต่พ่อ ผิดพิษแล้วจ้ะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ เฮ็ดได้หลายเมนู ปลาเนี่ยเนาะ แกงก็ได้พี่น้องปลาขาวเฮาก็ได้
ผักไปแกงบ่คือเขาจะเห็น
ผักบ่ ผักแบบใด ผักมันมุน
เอามันอืม
ทำให้เฮ็ดก้อนบ่
เห็นมันก็จะเห็นเลย
แกงสดน้ำแซ่บ หรือว่าสิ ปิ้งลาบก้อย ซุปบัวเห็ดบดอ่อนๆพี่น้อง เติมพลังไว้พี่น้องเนาะเจ้าน้อยก็ลงให้ลงหน้าแล้ว เราหาเห็ดหาหอน เราต้องเติมพลังให้เต็มถังเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าน้อยลงให้ลงหน้านี่จอยได้เนี่ย ใส่พลังงานหลายช่วง เฮ็ดหน้า ตัวอื่นก็ธรรมดาอยู่พี่น้องตัวไทยหน้าเนี่ย ตัวนี้เมื่อยแห้งเลยตัวนี้ แผลแห้ง อืมขึ้นมา
กินแล้วสิไปใส่
จาก
อยากไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย มันบ่ทันออกว่ะ
ท่านอ๋อ ปีที่แล้วนี่ครับ ฝนบ่แห้ง ได้กล้าหลาแต่ว่าฝนแบบ ตกในไรจังหวะเดี๋ยวเฮ็ดออกไปแล้วเนาะ ตามนี้ได้กินเห็ดปวกแล้วพี่น้องเอ้ยปีที่แล้วเนาะ
เดือนหกแล้ว
อืม
มาของเกิดฮะ
ลงมาลงมา
ดื้อปันเฮือนเพิ่นเบิ่งนะ
ลง เจ้าไปหน้าบ่
ฟังมาบ่วัน
มา เมื่อได้ก็บุญหลักบ้านเฮา
จัก จำบ่ได้
เก่าบุญรักบ้านได้อย่างไรตกกะ คือว่านะ นำมีคนตกก่อนจะเอาบุญบ้าน
เขาจะเอาก่อน
บุญรักบ้านพี่น้องเอ้ย บุญชูดบ้านเนาะ มีทุกปีพี่น้องเอ้ยบ้านปังนะ เพิ่นนับถือกันมา
อืม
จัดทุกปี ก่อนสิลงนา ตกมาเดือนหกเฮ็ดแล้ว มีปีหนึ่งเพิ่นว่าสิบ่เฮ็ดพี่น้องเนาะเฒ่าแก่บ้านเฮา
แต่ฝนบ่ตก
บ่แม่น คนตาย
อืม
ตายก็ย้อนเจ็บย้อนโชนะแต่ว่าตายหลายเนี่ย หลายเป็นพิเศษ
เนาะ
อืม แม่เดือนเดียวนะบ่แม่น สี่หาผู้บ่ อันเดือนที่ว่าสิบ่เฮ็ดอัน บุญนะ
อืม
บ้านนี้ไก่ป่าเข้าบ้าน ไก่ป่าบินมามาจับนะข้างเฮือนเขา พอเสี่ยวนะ มาแล้วก็น้องเราเสีย
อืม
หลังจากไก่ป่าจับใบบ่หึงหักแล้วก็โซ่อยู่หั่นแล้ว หางมันรถบ่คิดแต่ก็คิดนั่นเด้พี่น้องเอ้ย แต่กี้ว่าสิบ่พากันเฮ็ด มาแล้วบ่เฮ็ดบ่ได้ มันเป็นลางบอกเหตุเลยเด้ไก่ป่าจะใช้สิเคยเข้ามาบ้านมาจับกุกเผาแล้วฮะ พากันเฮ็ด ก็แล้วไป บ่เชื่อก็คือเชื่อได้ อ่าหมู่ฮั่นเพิ่นเคยถือมาเด้ ต้องได้สืบทอดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเฮา สิลึบสิท่วมบ่ได้ ประเพณี เอาไปใช้จวด
อย่าคม <coughs> คือว่าละมีอยู่
ท้องปากนี่ บีแตกมา ลูกน้อยก็นอนน้ำน่องพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนเนี่ย ข่อยบ่เมื่อเด้อมาว่ะ ห้องใส่รถ
ยามีมาหัวบ่
หึ ผมว่านะ
ยามี
บ้านไอ้ท้องสอดนะนี่ กับอัน แม่หมอบิน อืม ได้บักลายเลย
เดี๋ยว
น้าน้องอันแคมของมูเราอยู่จ้ะ
น้องเลิกๆละ
อืม หัวของเราเนาะ
มันกบหลาย
เงินเต็มมันเนาะ เขาจะใส่สีเรียบร้อย
มองงานว่าบุตรกบหลาย มันว่าเป็นยัง
โอ้
กินหัวมันตะกาขึ้นมา ตำบักส่วนละ
หากินปลาเนี่ย ถั่วปิ้งปลา
อืม
อืม นะ
ลูกปลา
ป่าปะ เอาไม่เอาแล้ว เอาปลานิ่นมาซอยละ
อย่ามากิน
ฮะ
อย่ามากิน
มา ลุงสั่งมาแล้ว
สั่งโอ้ยความน้ำหน่อยมันแหละน้ำหอนเนาะ
อืมขนมโบราณก็ ซอยบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เออเอา
อืมซอยแล้วครับ
มาแล้วพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ถึงใจก็อย่าลืมกดแชร์พี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
อืม
สวัสดีครับ